สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราเดินทางขึ้นภาคเหนือครับโคตรพ่อโคตรแม่สม หาขัวมึงเอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่สม จักปีนก4 ปี เฮ้ยแล้วใครฉีดยาอยู่นะวะน่ะ โอ้คนงานเขาโอ้แกมีคนงานประจำอยู่นี่เรามาช่วยเขาเฉยๆเหรอ
คนไทยคนไทย
โอ้โคตรแพ้โคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่สม
อ่ะ
อะไร
โคตรคนพอ
โคตรสวยเลยอะ
เดี๋ยว
กาแฟยามเช้าครับ เราขึ้นเหนือครับ1 วัน สวัสดียามเช้าครับ อุ้ยทำไมต้นแดงงี้วะ อุ้ยนกดูต้นดิ เฮ้ยไปดูต้นดิ โคตรสวยเลยอะ โอ้ยแกดูแลของแกดีดีมาก นก
ฮัลโหลเต็งยิม บ้าบ้า เต็งยิม เนี่ยยอจู มานี่มานี่ปอ
โอ้โหนกมึงดูต้นมันดิ มันโคตรแข็งแรงเลยว่ะ
อู้ชัว
ไอ้หายกูทำโสมมา3 ปีไม่เคยเจอได้โสมแบบนี้เลย
ชวนบ้าบ้า
โอ้โห ตาจืดบ่ ตาจืดบ่
มานี่ปอนี่
โอ้โหอย่างเงี้ยมานี่อีปอเลยนี่
อู้เลย
โอ้โห ชิบหายขายนี่กูว่าไม่เป็นหมื่นล้านมั้งเนี่ย เท่าไหร่นก อยู่นี่ถึง500 ไร่ไหมโคตรใหญ่อ่ะ
แบบปีเลย
เยอะขายแปลงนี่ว่าได้หมื่นล้านหมื่นล้านวอนมั้งเนี่ย
เออดอกอ่อนนี่เลย
เพราะมันใหญ่อ่ะมัน500 กว่าไร่อ่ะ โอ้โหแม่งดูต้นดิกูทำโซมา3 ปีกูไม่ได้แบบนี้เลย ชิบหาย
มาไหนปอ
โคตรพ่อโคตรแม่โสม
แอดอาร์ดีโอนี่
เย้ย ขายแปลงนี้แม่งหมื่นล้านชัวร์เลยกูว่านี่ มันใหญ่กันมโหฬารมา ให้เราเบิ้งให้เราเบิ้งต้นนะ แต่จืดนะโสมเรามีแบบนี้ปะ โอ้โหไอ้นกกูว่าหัวนี่เท่าแบบกำปั้นแน่นะดูต้นก็รู้แล้ว กว่าจะถึง6 ปีหัวเท่ากำปั้นนะ
ยอจูเนี่ย
โอ้โหแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โสมสาธุ ใหญ่โอ้โห
จุ่มบัตรเลย
ไอ้นก ถึงว่าดิร่องมันใหญ่ ร่องมันเท่าร่องกระเทียมเลยอะ
ฮะ
ชิบหายมันถึงว่าดิมันดูแลง่าย
โคตรโหที่ไหน
โอ้โห มันมโหฬารอะไรขนาดนี้ แกจ้างคนงานประจำไว้กี่คน
เมื่อก่อนมีคนไทยอยู่4 คนครับ
นู้นจะบอกฝั่งนู้นก็ใช่หมดนะ
ใช่หมดนู่นนู่น
ว่า500 ไร่ไม่อยู่อ่ะ
ข้ามเขาไปนู่น
เป็นเขาเลยเขาทั้งลูกเลย โอ้โหชิบหาย500 กว่าไร่ โอ้โห วันนี้เรามาไกลครับภาคเหนือครับ เราออกมาตั้งแต่ตี 4ครับ นี่ตี 4 โหกว้างมากครับ500 กว่าไร่
น่าแกจะถึง
นายฉันเจ้านายอยู่ไหน โอ้ชายงิมโยอีป้ออีป้อ ชายงิมทุนมานาน <laughs> โอ้ กูดกูด อีป้ออีป้อ โอ้ ปัดโท ลูกพี่คอย อันดับหนึ่งในเกาหลีตัวโอ้โหไอ้นกดูต้นดิ โอ้โหอันดับหนึ่งในเกาหลีนั่นน่ะ สวยมากสวยมากครับโอ้โหเก็บภาพไปดูครับ สวยมากครับ อยู่เกาหลีมา3 ปีผมเพิ่งเห็นโสมแปลงนี้ครับสุดยอดเลยครับเอาสวัสดีครับพี่ต่ำโคราช ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ